ไดโนเสาร์ให้ดู ต่อยหน้าไปเลย ต่อยหน้า
เอามาอีก มึงรู้ไหมถุงเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันเอาไอ้ที่ปั่นแครอทปั่นไอ้นั่นเอาลงมา
ใกล้นอก ใกล้นอกกันนะ
เจ็ดถุง เจ็ดถุง เจ็ดถุง
อาเต็กออกมาแล้ว
เอาลื้อ เอาลื้อดูซิแผ่นใหญ่ไหม ดูซิ ใหญ่ไหม อิ่มไหมลูก อิ่มไหม ครึ่งโลนะ ลื้อออกดูสิ
สองแผ่น
ไม่ใช่ปัง เออ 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 ทำเป็น ใส่แผ่นเพิ่ม
แผ่นเล็กทั้งแผ่นเล็กเลยนะ
มา มา มากินข้าว ไปบอกเดียว
โน่ จะเอาไปไหนล่ะ
ไปปั่นไปหาจ่ายพ่อ
ไม่ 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 ไม่
ไม่ได้ไง เร็วๆ
นก
แม่ฉันจะมูใครมา
โอ้ย ต่อปีใหม่ก็เกือบเดือน เรื้อรังดิ
เป็นโควิดเปล่า อะไรนะ
<laughs> เจอของคนอับจนไง
ไหนถ่าน
อะไร
ทำไมนั่น
อะไร มันไหม้หรือยัง
ไม่ใช่ แล้วทำไมไม่เอาน้ำใส่อ่ะ
คุณหาหม้อมาอีกอันใส่น้ำซุปพอ
บอกไม่ต้อง
ไม่ล่ะ
เทเลยดิอยู่
คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
เอาไปเดี๋ยวก่อน
เออ พ่อบอกให้ฟัง แล้วหนูจะไปไหนทีนี้
มันไปตามที่จ่าย
บอกว่าไม่ตอนนั้นเนี่ย
เออ เอามาเถอะ
เฮ้ย สองตัวนี่พอได้เลยนะ
เอาพอก่อน
พอไปเอามาสิ
อะไรอ่ะ
เนี่ย ไปเอาสิ
ใส่เห็ดทองมา
เอามาอีกถุงหนึ่ง ไปยืด แม่ แม่เอาตังค์ให้มันก่อน เดี๋ยวฉันเอาให้
โย
เอาก็เอาอันนั้นใส่กับย่างรอเขาก็ได้
พี่แม่ค้าที่ไปไหนเหรอ เรียกหาน้องเสียนี่แหละ
เอา
เลยได้ต้อง มันร้อนหรือยังเนี่ย
อ่ะ ไป หนี โอ้ ไปที่กูละ
อ่ะ ไปแล้ว พ่อมันไปแล้ว เอ้า เอ้า แม่
กำลังมา
กำลังมา แกตากผ้าก่อน
นั่นอีพาดได้หรือน่ะ
แกแหละเป็นคนขยันเชียว กินมันนี่นะ
เอากลัวไม่ได้กินเนาะ
คีบหมูขึ้นมา ปั๊บ
ซึบ มันไม่ร้อน พี่ท็อปมันไม่จริง มันไม่สมจริงต้องอันนู้น มันต้องเอาหมูมันๆ ใช่ไหม เอาผักใส่
โอ้ นี่ เอาตูดมันออกยังอยู่
ไม่เอาออก กินได้เลย ก็นั่นน่ะเด็
กินของโต๊ะจีนเขาก็ไม่อร่อย
นั่นน่ะ แม่กินทอดไข่เถอะ อร่อย
ปั๊บ อำ อำ
โอ้
พี่เผลอ
โอ้ så godt det.
แม่เอาเนื้อมา โย มา ประทานมา
Samme. อุ้ย
กินเนื้อย่าง ย่าง
อ๋อ
เอามาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ โอ้ så flink du er da.
จ่ายมันไม่กิน
ฮ่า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  โอ้
โย เอาน้ำจิ้มให้แม่
Og bare deler av dem. Og unngår faget. Skal du det til meg?
ไม่หัวเราะไม่หัวเราะ
Ja, nei, jeg fikk det ikke da, vet du. På grunn det var bare deler av faget, så dekket jeg ikke hele. โอ้ย เขานั่งคุยกับเพื่อนเขา ดอกมาอยู่แล้วจะซากเชื่อฉันนี่
ช่างมันเร็ว กินก็กินแล้วกินก็หนีแหละ
ใคร
โยน้ำอยู่ก็นี่แหละ
โอ้ย มันตอกให้มันยัดใส่
พ่อ พ่อกินอะไรนะ ยี่ทำให้ ต้องมานั่งตรงควันมันถึงจะได้ฟิล
เอาแต่นอนอย่างเท่านี้ ฉันน่ะเห่าไม่หายได้เห่า อุ้ย อย่าว่าแต่มึงเลย กูคือกัน แบบเห่าแบบยังคำโอย
ไม่ต้องลองเลย อยู่นะ